ต่อไปนะก็หลังจากที่บล็อกแห้งแล้ว ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการอัดบล็อกนะครับ โดยวันนี้ก็จะมีฟิล์ม 2 แบบนะครับให้ดูแบบที่1นะฮะเราใช้เครื่องปริ้น inkjet นะครับในการปริ้น ลายลงมานะครับ ส่วนแบบที่ 2 นี่ อันนี้เราใช้ตัวปากกาทึบแสงที่แถมไปในกล่องนะครับ เขียนขึ้นมานะครับเป็นลายแบบนี้ เราจะมาดูกันว่า สามารถถ่ายออกมาแล้วฉีดล้างได้เหมือนกันต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็วางบล็อกทับลงไปเลย พยายามให้ได้ฉากนะครับ จะไม่ต้องมาเล็งใหม่ครั้งตอนที่สกรีน หลังจากได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วนะเราก็จะเอาตัว ผ้าดำมาคลุมนะครับ แล้วก็กระจกทับ อันนี้ผมติดกันมาทั้งสองอย่างเลย ถ้าใครไม่มีกระจกก็แนะนำว่าใช้เป็นวัสดุอะไรก็ได้นะที่มีแผ่นเรียบนะครับ แล้วก็จะ มีการเติมน้ำหนักนิดนึงเพื่อทำให้ทั้ง3 layer นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกของตู้อัดตัวฟิล์มแล้วก็ตัวผ้าสกรีนเนี่ยแนบกันสนิท 100% นะครับ จากนั้นเราก็จะเปิดตู้อัดจับเวลานะครับ โดยเวลาที่ใช้ในการอัดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3-5 นาทีนะครับ สามารถปรับลดเพิ่มเติมได้เล็กน้อย อยู่ที่ว่า แรงดันน้ำของแต่ละที่มากเท่าไหร่นะ ถ้าสมมุติว่า ลูกค้า มีสมมุติสายชำระหรือว่าฝักบัวอะไรต่างๆ มีแรงดันน้ำที่ค่อนข้างน้อยครับ ไม่ควรจะใช้เวลาเยอะ ไม่งั้นจะฉีดออกยากนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีแรงดันน้ำที่สูงเนี่ย การใช้เวลาที่เยอะขึ้น จะทำให้คราบกาวต่างๆเนี่ยน้อยลง ถ้าฉีดล้างได้ เวลางานเสร็จออกมาก็จะไม่มีคราบกาว จะทำงานง่ายกว่านะครับ เมื่อครบเวลาแล้วนะครับ ก็เอาขอบที่ทับอยู่ทั้งหมดออกนะครับ เอาละครับ จะเห็นว่ามีตัวลายเริ่มขึ้นมาลางๆอยู่บนผ้าสกรีนแล้วนะครับ ส่วนที่โดนแสงนะครับสีจะเข้มขึ้น ส่วนที่โดนบังแสงด้วยหมึกต่างๆเนี่ยสียังเท่าเดิม ถ้าดูอย่างนี้แล้วแสดงว่าหมึกทั้งสองตัวเนี่ยน่าจะใช้ในการถ่ายบล็อกได้เหมือนกันเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะไปดูตอนฉีดล้างอีกที ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการฉีดล้างครับผม